สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 22 มิถุนายนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ วันนี้เริ่มลงไปทำงานข้างล่างแล้วนะฮะ ก็ทำแล้วนะฮะ แล้วก็ได้เงินมาแล้วนะฮะ ฮ่อฮ่อฮ่อแล้วก็หลังจากนี้ก็จะลงไปทำงานเรื่อยๆ ลงไปทำงานทุกวันแล้วก็ได้เงินมาเรื่อยๆ แล้วได้เงินมาทุกวันนะฮะ เกมนี้ผมอยากจะซื้อมาว่าก็ยังอยากจะซื้ออยู่นะฮะ แต่นั่นแหละ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บไป เก็บไปเพื่อที่จะได้ของที่อยากได้ เพื่อที่จะได้มีเงินเก็บนะฮะ <laughs> เพราะว่าอะไรอ่ะผมจะได้วันละ320 บาทใช่ไหมแล้วผมก็เลยแบบให้แม่เก็บไว้200นะฮะแล้วเราให้โอนให้ผมมาแค่120 บาท ไอ้200ก็คือให้แม่เก็บไว้วันละ200คือเก็บไว้ที่แม่ก่อนเลยนะฮะก็คือพอทำงานจบอะไรแบบนี้เดี๋ยวค่อยให้แม่โอนเงินที่เก็บไว้เข้ามาให้ผมนะฮะซึ่งไอ้เงิน120ที่ผมได้เมื่อวันนี้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมจะเอามาใช้แต่ว่าผมก็คงจะเก็บไว้นิดนึงแหละเพราะถ้าเกิดผมเอาเงินทั้งหมดมาผมว่าผมอาจจะเอาไปใช้หมดนะฮะก็เก็บไอ้พวกเงินพวกนั้นนะไปไว้ในอนาคตก่อนนะฮะส่วนไอ้ เงินนิดนึงที่ผม เอามานี่ก็คือ เอามาเพื่อใช้นะฮะก็ <laughs> ไม่เอาเยอะมากนะเพราะว่าผมอยู่นี่ผมต้องจ่ายค่าไฟไม่ต้องจ่ายค่าน้ำไม่ต้องอะไรไงก็ลงไปทำงานแล้วก็เก็บเงินไปก่อนนะฮะช่วงนี้มันไม่ต้องซื้ออะไรนะฮะลงไปข้างล่างแต่ลงไปข้างล่างข้าวก็ไม่ต้องจ่ายนะฮะ ลงไปทำงานข้างล่างอ่ะเพราะว่าพนักงานทุกคนอ่ะที่ร้านเขาเลี้ยงข้าวหมดนะฮะ มันดีไงที่ร้านนะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็ลงไปทำงานข้างล่างแล้วล่ะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าไปนะตื่น 9:30 วันนี้ก็ตื่น 9:30 นะ นั่นแหละ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ก็มีลูกค้ามาสักแล้วแล้วก็สักเสร็จไปแล้ว แล้วก็กินพวกน้ำพริกปลาทูอะไรบางอย่างปลาทูหมดแล้วมั้งน้ำพริกยังอยู่นะฮะผัดผักบุ้งน่าจะหมดแล้วเหมือนกันนะมันอร่อยนะกินเยอะแยะเลยวันนี้แล้วก็วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปขี่จักรยานนะ ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปขี่กูง่วงนะฮะเมื่อคืนนอนไม่พอเท่าไหร่นะฮะแต่ก็หลับแหละแต่เดี๋ยววันนี้ก็จะพยายามหลับให้พอนะครับพรุ่งนี้จะได้ขึ้นไปขี่จักรยานได้เพราะว่าขามันไม่เจ็บละ นั่นแหละ วันนี้รู้สึกได้ยินข่าวเนี่ยได้ยินข่าวแม่งคนแม่ง คุยเรื่องนี้กันเต็มทวิตเตอร์เลยอะไรอะเรือดำน้ำหายเรือดำน้ำจมอะไรนะเรือดำน้ำที่แบบมีคน5คนขึ้นไปรู้สึกว่าจะเป็นแบบพวกเจ้าของกิจการอะไรนี่แหละเป็น CEO อะไรพวกนี้ที่แม่งไปขึ้นเรือดำน้ำแล้ว เพื่อที่แบบจะไปดูซากเรือไททานิกนะฮะก็แบบขึ้นเรือดำน้ำแล้วแบบเรือแม่งหายไปเป็น 3-4 วันแล้วก็ ผมพอผมมาอ่านข่าวอยู่นะแม่งเรือดำน้ำ ดีไซน์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งบังคับด้วย controller Xbox ยี่ห้อ Logitech ยี่ห้อเดียวกับเมาส์กับคีย์บอร์ดอยู่เลยแล้วไอ้เมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้คือแบบถูกชิบหายเลยนะฮะก็ไอ้ controller Xbox นี่ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะฮะแล้วมึงเอาไปบังคับเรือดำน้ำอะไรวะแล้วแบบเห็นดีไซน์ว่าแบบมันเปิดจากข้างในไม่ได้หรืออะไรไม่รู้แบบ เรือดำน้ำนี่คือเป็นดีไซน์ที่เหี้ยมากเลยนะครับผมลองอ่านแล้วคือ ผมไม่เข้าใจนะฮะว่า พวก คนที่ขึ้นไปนั่นนะ แบบ มึงจะฝากชีวิตไว้กับไอ้เรือดำน้ำมึงก็ควรจะตรวจสอบให้ดีก่อนนะว่าไอ้เรือดำน้ำที่มึงขึ้นไปเนี่ยมันดีหรือเปล่า แบบ ผมเห็นนะมันไม่อันเล็กนิดเดียวแล้วมึงแม่งเหมือนไม่มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยแบบข้างในแม่งโหวโหวโล่งๆแล้วแบบนั่งไปนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่า ก็มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเพราะว่าแบบ ถ้าเกิดเรือมันติดอยู่เรือดำน้ำมันติดอยู่ใต้ทะเลแบบ 3-4 วันแล้วแบบแล้วอากาศมันลดลงไปเรื่อยๆแบบเนี้ยก็ลองคิดดูเดี๋ยวว่าคนที่อยู่ข้างในนั้นน่ะแม่งจะรู้สึกยังไงนะแบบอยู่ใต้ทะเลในที่มืดๆแล้วแบบรออากาศหมดแม่งรอตายไปอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยอยู่ในที่แคบๆแบบนั้นแล้วเปิดประตูออกมาจากเรือดำน้ำก็ไม่ได้ <laughs> บังคับก็ไม่ได้โธ่เฮ้ยเอาจริงๆถ้าป่านนี้ผมได้ยินแล้วใช่ไหมผมได้ยินว่าป่านนี้ อากาศน่าจะหมดแล้วแหละอากาศที่อยู่ในเรือดำน้ำน่าจะหมดแล้วถ้าเกิดพวกคนที่อยู่ในเรือไม่แบบไม่ได้ตายในทันทีเวลาแบบตอนที่แบบเรือดำน้ำมันมีโอกาสอย่างที่แบบจะ แบบบุกตุ้มเข้าไปแล้วก็โดนแล้วพวกคนที่อยู่ข้างในก็โดนทับตายห่าไปในทันทีอะไรแบบนี้นะแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะที่แบบแค่ไปติดอยู่ข้างใต้แต่ว่ารอเวลาตายไป 3-4 วันในที่มืดๆอยู่ใต้ทะเลนะฮะเอ้ยผมว่าอันแรกดีกว่านะฮะเพราะแล้วว่าเพราะว่าป่านเนี้ย ถ้าพวกตอนพวกอะไรพวกคนที่ค้นหาเรือแม่งก็ยังหากันไม่เจอยังหาเศษซากเรือดำน้ำไม่เจอเลยนะฮะก็ผมว่าพวกคนที่อยู่นั้นป่านนี้ตายไปแล้วล่ะ แบบรู้สึกลองคิดดูว่าแม่งตายแบบนั้นคือแบบโอ้โห ผมยิ่งคนกลัวทะเลลึกอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะไม่มีวันขึ้นเรือดำน้ำนั้นเด็ดขาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำดีเรือดำน้ำอะไรอย่างงี้ผมไม่มีวันขึ้นเรือดำน้ำนะฮะผมไม่ชอบนะฮะผมไม่อยากลงผมเกลียดทะเลไม่ใช่แต่ผมไม่ชอบทะเลลึกอะไรแบบนี้ไง น่าจะเป็นความกลัวแบบนั้นเหมือนแบบผมกลัวน้ำลึกนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ถ้าเกิดตายไปแล้วก็หวังว่าแบบจะ ตายในแบบ ตายในทันทีนะแบบแต่แบบไม่ต้องมาบ้าตายอยู่ในเศษซากเรือดำน้ำรอวันตายไปวันอะไรแบบนี้แม่งไม่เอาแบบมันพอนึกแล้วแม่งโอ้ยเหี้ยชิบหายเลยนะเฮ้ย ก็นั่นแหละฮะแบบนี่คือเป็นสิ่งที่เป็น ที่แบบสิ่งที่แบบบอกไงคือแบบมึงต้องระวังนะฮะถ้าเกิดจะไปที่ เข้าไปอยู่ในที่แบบเนี้ยถ้าเกิดจะเข้าไปในที่ที่แบบต้องฝากชีวิตอะไรอย่างนี้ตัวเองอะไรไว้กับสิ่งที่เข้าไปอะไรแบบนี้อย่างเช่นเรือดำน้ำเครื่องบินเครื่องเรือเฮลิคอปเตอร์อะไรแบบนี้เรืออะไรแบบนี้นะฮะ ต้องตรวจสอบดูให้ดีก่อนว่าแม่งดีจริงๆนะฮะว่าแบบมันใช้ได้จริงแล้วแม่งจะไม่ทำให้มึงตายห่าเอานะฮะคือ ผมได้ยินละผมได้ยินเขาไอ้ CEO คนสร้างเรือดำน้ำมันก็อยู่ในเรือดำน้ำเหมือนกันผมเคยได้ยินเขาประกาศใน interview นะฮะเหมือนพูดว่าเฮ้อ อะไรนะ ความปลอดภัยมันแค่เปลืองนะ safety is a waste นะฮะ <laughs> อ่ะแล้วมึงเป็นยังไงฮะ คราวนี้มึง safety is a ความปลอดภัยแม่งเปลืองไหมล่ะฮะ เปลืองซะจนมึงตายเลยนะฮะสัตว์เอ้ยเฮ้ยนี่คือสิ่งที่มึงต้องทำให้เรือดำน้ำเรืออะไรของมึงต้องปลอดภัยนะฮะ นั่นแหละเลิกพูดเรื่องเรือดำน้ำนะเพราะว่าเขาคงช่วยอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เออนั่นแหละฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ไปอาบน้ำนอนนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวผมต้องไปทำงานอีกนะฮะก็นั่นแหละใช่ก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ yes.